กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว FIFA FC ยี่สิบห้า ออนไลน์ที่กำลังจะย้ายมาหรือว่ากำลังจะย้ายออกทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ครับผม คอนเทนต์เราวันนี้ครับ ผมจะพาทุกคนมาดูว่าระบบ SBC เนี่ย ไอระบบที่เอาการ์ดไปแลกนะครับทุกคนมันมีอะไรน่าสนใจบ้าง แล้วก็มีอันไหนที่น่าทำบ้างเพื่อเอาแพ็คมาเปิดหานักเตะดีๆนะครับผม ซึ่งบอกเลยว่าผมทำ quest พวกนี้เนี่ย ได้จูดเบลลิงแฮมมา หนึ่ง ตัวนะครับ จูดเบลลิงแฮมสีทองนะครับ สี่แสน หนึ่งตัวนะครับผม ทุกวันนี้ก็ยังใช้อยู่นะครับ เป็น untrade นะครับ โอเค เราอยู่ในเกมแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผม โอเคครับ อ่า หลักๆ อ่า สิ่งที่มันแตกต่างจากตัว FIFA ออนไลน์ในภาคนี้นะครับ คือภาคหลักเนี่ย มันจะมีระบบ SBC นะครับ คือเป็นระบบที่เราสามารถเอานักเตะที่เราไม่ได้ใช้หรือว่า ซ้ำเนี่ย มาแลกได้นะครับ โดย ในแต่ละในแต่ละรอบในแต่ละวันมันก็จะมีอะไรแตกต่างกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไออันนี้ก็จะเป็นนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนคือจะมีทุกเดือนนะครับ เดือนละตัวตัวละลีกนะครับผม พวกลีกใหญ่ๆนะ อ่าอย่างรอบนี้ก็เป็นฮาแลนด์เนาะ แต่ว่ามันแพงนะครับผมทุกคน ก็ถ้าใครแบบเริ่มต้นใหม่อย่างผมเนี่ยไม่มีปัญญาไปทำนะครับฮาแลนด์แล้วก็ผมคิดว่ามันไม่ค่อยคุ้มนะครับ เพราะว่าการ์ดที่เราได้มาเนี่ยมันจะ trade ไม่ได้ก็คือขายไม่ได้นะครับ มันก็จะอยู่ติดสโมสรเราไปตลอดนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมมาแนะนำตัวแรกกันก่อน ตัวแรกนะครับ อยากให้ทุกคนไปทำนะครับ คือมาคัสตูรามนะครับผมทุกคน เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะ ติ้ง โอเคครับ มาคัสตูรามเนี่ยพอดีผมทำไปแล้วนะครับ มันถูกมากใช้แค่ rate แปดสิบสี่ นะครับหนึ่ง squad นะ ก็ไปทำกันนะครับ เป็นตัวเป็นตัวกองหน้าที่เก่งมากนะครับ ตัวหนาเตอะเลยนะครับผม คือชนไม่ล้มเบียดไม่ล้มนะครับผม แล้วก็ อ่า มันวิ่งเร็วมากนะครับ แล้วก็ยิงดีด้วยนะครับ โอเคครับ อันแรกเป็นมาคัสตูรามนะครับ ที่ผมแนะนำนะ แล้วก็ถัดมา อันนี้ก็จะค่อนข้างเทคนิคนิดนึงนะครับ ก็คือตัว Foundation นะครับ Foundation เนี่ย มันคือเหมือนเป็น quest ที่ทุกคนควรจะต้องทำเพื่อที่มันจะปลดไอ้พวก Hybrid League Hybrid Nation นะครับผม อันดับแรกนะครับ มันจะมี Foundation สี่ นะครับ อันนี้นะ อันนี้ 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 ที่ผมทำไปแล้วนะครับ อันที่สองจากซ้ายนะ อันนี้นะครับ อันนี้ อันนี้ ไม่ใช่ ชี้ยังไงวะ นี่ครับ อันนี้ อันนี้ อันที่สองนะครับผม อันที่สองที่สี่ทับสี่นะ Foundation สี่ เนี่ย มันทำง่ายนะครับ แล้วมันได้แพ็คการ์ดเงินมานะครับ ทุกคนก็แค่ เอาไปทำนะครับ ทำผ่านหนึ่งหนึ่งหนึ่ง quest เนี่ย มันก็จะให้แพ็คมาก็เปิดแล้วก็วนเปิดแล้วก็วนนะครับ จนมันเสร็จนะ มันจะปลดนี่มาครับ Foundation เนี่ย ในนี้มันจะมีมา ซึ่งไอ้สองตัวนี้นะครับ ผมบอกเลยว่ามันคือทีเด็ดครับทุกคน ทุกคนเห็นที่ผมทำไปแล้วไหม Hybrid League อันนี้ Hybrid League นะครับ อันนี้ Hybrid Nation แล้วก็อันนี้อ่า League and Nation Hybrid นะครับ มันจะไล่ลำดับความยากขึ้นมาเรื่อยๆนะ ซึ่ง League and Nation Hybrid เนี่ย คือผมทำไปหมดแล้วนะครับผม โอเคครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเส้นทางนะครับ ที่ทุกคนจะต้องทำนะครับ ซึ่งถามว่า อ่า มันทำยากไหม ถ้าสำหรับมือใหม่ ผมคิดว่าทำยากนะครับ แต่ว่ามันจะมีอุปอ่า มันจะมีเครื่องมือช่วยอยู่นะครับ หนึ่ง Futbin นะครับ Futbin คือใช้ง่าย อ่า อยากดู quest ไหนเนี่ย ก็สามารถไปดูได้เลยนะครับ เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมจะเปิด Futbin ให้ดูนะทุกคน โอเคครับ อันนี้ก็คือ Futbin นะครับทุกคน Futbin เนี่ย มันใช้ง่ายๆนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมพาไปดู อ่า ตูรามก่อนนะทุกคน จอมันใหญ่ไปไหม ผมคิดว่ามันอาจจะใหญ่ไป เดี๋ยวผมย่อให้นะครับ โอเค ทุกคน อ่า เดี๋ยวผม โอเคครับ Futbin มันจะบอกเลยครับ ว่าทำยังไงราคาเท่าไหร่นะครับ ทุกคน อย่างอันเนี้ยมาคัสตูรามที่ผมบอกนะ ตัวนี้นะครับ สมมติทุกคนเข้ามาหน้านี้ใช่ไหมครับ อ่า ถ้าสมมติว่าทุกคนไม่เคยใช้เนี่ย search ได้นะครับ อ่า ใส่ชื่อมันไปสามตัวมันก็จะขึ้นแล้ว อันเนี้ยมาคัสตูรามใช่ไหมครับ ทุกคน ปึ๊บ ใช่ไหม ค่าทำสองหมื่นแล้วมันมาเป็น SBC นะครับ ทุกคนเอาเมาส์นะ เห็นเมาส์ผมไหมเนี่ย ตรงเลขสองหมื่นนะ เมาส์นะครับ กดตรงนี้เลย มี View SBC Challenge นะครับ มันจะพาเรามาเลย นี่นะครับ มันจะพาเรามาเลย กดตรงนี้ครับ Complete Challenge ก็คือเราเข้าไปดู อ่า Challenge ที่มีคนทำไว้แล้วนะครับ แล้วก็สำเร็จนะครับ อย่างอันเนี้ยเขาจะบอกนะครับว่าอันไหนถูกที่สุดนะครับ เราก็กดเข้าไปเนี่ยครับ เราถ้าสมมุติว่าเราไม่มีนักเตะเลยนะทุกคน เราสามารถซื้อตามราคาที่เขามีเนี่ย เอามาแปะแบบนี้ได้เลยนะครับผม ก็จะเสร็จเลยทันทีนะครับ เราก็เช็คดูได้นะครับว่าอ่า squad rating มันเท่าไหร่ อันนี้ทำไมไม่เต็มวะ เดี๋ยวก่อน ผมหาอันที่มันดีๆก่อนนะครับ จริงๆมันก็ห่างกันไม่เยอะนะครับ พวกถูกๆ ผมว่ามันน่าจะ bug นะครับ อันเนี้ย อย่างอันเมื่อกี้หรืออันนี้เนี่ย ก็ซื้อนักเตะตามที่มันขึ้นตัวอย่างให้ได้เลยนะครับผมทุกคนก็ง่ายๆนะครับ ก็ไปทำตามก็คือมันก็จะเสร็จแล้วก็จะได้การ์ดตุลามานะครับ โอเค ส่วน SBC อื่นเนี่ยอยากรู้ว่าทำยังไงนะครับ ง่ายๆเลยนะครับผม กดตรง SBC นะครับ แล้วก็กด Active นะครับผม เสร็จปุ๊บเราอยากดูอันไหนนะครับ มันมีให้ดูหมดทุกอย่างนะครับผม ช่วยเราแบบสุดๆนะครับ อ่า เราก็เลื่อนลงมานะครับ อ่า สมมติอย่างอันนี้ Hybrid League ใช่ไหม อย่างสมมติอันนี้ Hybrid League นะครับ เรากดเข้าไป Hybrid League เนี่ย ถ้าเลือกถ้าสมมติว่านักเตะจำกัดใช่ไหมครับ Hybrid League Hybrid Nation Hybrid League and Nation เนี่ย มันจะมีอยู่หนึ่ง challenge ที่ได้แพ็คดีที่สุดคือ Rare Player Pack นะครับ คือแพ็ค ห้าสิบ เค แต่ว่ามันเป็น ผู้เล่นทั้งหมดนะครับผมทุกคนมันจะอยู่ quest ที่อ่า นะ มันดูรางวัลยังไงวะเนี่ย แป๊บนึงนะครับ รางวัลรางวัลรางวัล มันดูรางวัลยังไงวะ แป๊บนึงนะครับ โอเค อืมมันไม่บอกรางวัลไว้ในเว็บแต่ทุกคนสามารถดูในในไอ้นี้ได้นะครับปกติมันจะอยู่ตรงนี้นะถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ อ๋อนี่ไงนี่ไงมันดูตรงนี้นะครับทุกคน ผมก็ตาถั่วนะครับ นี่ครับ Rare Player Pack นะครับทุกคนจะดูอันนี้ Hybrid League ใช่ปะ อันนี้ Hybrid League นะครับทุกคน Rare Player Pack นะครับก็คือแพ็ค ห้าสิบ เค ที่เป็นผู้เล่นล้วนหนึ่ง หนึ่งแพ็คนะครับ แล้วก็ Hybrid Nation ก็มี Rare Player Pack เหมือนกันนะครับผมแพ็คนี้นะครับเป็นแพ็คที่ทำให้ผมได้จูดเบลลิงแฮมนะครับผม Hybrid League หนึ่ง Hybrid League จะมีหนึ่ง Challenge นะครับ Hybrid Nation ก็จะมีหนึ่ง Challenge ที่ได้แพ็คที่ดีที่สุดนะครับ ผมแนะนำว่าแล้วก็อ่าเดี๋ยวมาดู League and Nation Hybrid ก่อนนะครับ League and Nation Hybrid มีไหมไม่มีนะครับแต่ว่า อันนี้ดีที่สุดนะครับในชุดนี้นะอันนี้ดีที่สุดนะครับแต่ว่ามันก็จะทำยากสุดเหมือนกันนะครับซึ่งผมแนะนำว่าถ้าสมมติว่าทุกคนเป็นเพิ่งเริ่มต้น SBC ใช่ไหมครับ ให้ทำ Hybrid League กับ Hybrid Nation อะที่ได้ Rare Player Pack ก่อนอย่างละ Challenge นะครับ มันไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องทำให้ครบถึงจะไปทำอย่างอื่นได้นะครับคุณจะเข้าไปทำอันที่สามของ Hybrid League อันที่สี่ของ Hybrid Nation แค่อันเดียวค้างไว้จนจบก็ได้นะครับไม่มีปัญหานะครับซึ่งก็แล้วแต่ความสะดวกของทุกคนนะครับถ้าผมแนะนำว่าถ้ามีนักเตะยังไม่เยอะ ให้ทำ quest พวกนี้ก่อนนะครับแค่หนึ่งนะเพื่อเอาแพ็ค ห้าสิบ เค นะครับผม อย่างละหนึ่งนะครับเพื่อเอาแพ็ค ห้าสิบ เค ถ้าสมมุติว่าเราได้มาแล้วเราอาจจะได้ตัวดีหรือไม่ดีนะครับแต่ผมคิดว่ามันน่าจะได้ตัวใช้งานนะครับอย่างน้อยก็ หนึ่งถึงสอง ตัวนะครับ ผมได้จูดเบลลิงแฮมมาก็ใช้ยาวๆนะครับ พอไม่มีปัญญาซื้อนะครับทุกคนก็ อยากจะแนะนำในส่วนของการใช้ FUTBIN ง่ายๆนะครับประมาณนี้นะครับผมสำหรับ SBC นะครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูในเกมกันต่อโอเค ทุกคนเห็นแล้วนะครับสำหรับการดูอ่า challenge ความสำเร็จนะครับเดี๋ยววันนี้ก็ทุกคนอาจจะอยากรู้ว่ามันทำยังไงนะครับเดี๋ยวผมเข้าไปทำให้ดูเลยก็ได้นะครับสักหนึ่ง quest นะ ผมไม่รู้ว่านักเตะผมจะพอหรือเปล่านะโหทำยากด้วยมามามาเดี๋ยวเราลองมาดูกันอันนี้ Prime Gold Player Pack ก็ไม่แย่นะครับ อ่ะผมทำไปแล้ว Gold Player Pack กับ Electrum ผมทำอันนี้แล้วกันจริงๆมันดูไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็ทำไปเถอะนะครับทำให้เพื่อนๆดูนะเราดูที่ ด้านขวานะครับ ในส่วนของเงื่อนไขด้านขวานะครับอย่างอันนี้มันบอกว่า ประเทศเนี่ยต้องมีแค่หกในชุดสิบเอ็ดตัวจริงนะครับรวมไปถึง ประเทศ คนที่มาจากประเทศเดียวกันเนี่ย เต็มสุดแค่สาม แล้วก็จากสโมสรเดียวกันก็เต็มแค่สามเหมือนกันนะครับ ทีมเรตติ้งเจ็ดสิบห้า เคมีสิบแปดนะครับ แล้วก็มีผู้เล่นสิบเอ็ดคน โอเค เดี๋ยวผมจะทำอย่างนี้นะครับ กดสามเหลี่ยมนะครับผมขึ้นมาแล้วก็ ถ้ามันจำกัดที่พวกประเทศเยอะๆเนี่ย ค่อยๆหาทีละประเทศนะครับทุกคน อย่างอันเนี้ยเนี่ยจูดผมได้มานะครับ ตัวนี้ แต่ผมยังไม่ค่อยเข้ามือนะครับ ไม่รู้ว่าต้องใช้ยังไง ผมยังหาตำแหน่งดีๆมันไม่เจอนะครับ โอเค อย่างอย่างชุดแรกนะครับ ผมได้มานะ เดี๋ยวผมดูก่อนว่า เชื่อมันดูในไอ้นี่ยังไงวะ SBC Storage อะ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวอันนี้ก่อนแล้วกัน ผมถ้าพวกที่มันจำกัดพวกสัญชาตินะครับ ผมก็จะเข้ามาที่ อ่าล็อกประเทศก่อนนะครับ อันดับแรกล็อกประเทศก่อน ฟึบผมใส่เอเซ่ไป ผมใส่อ่าเฮนรี่ไปนะครับ แล้วผมก็ใส่ ดีเจมไปแล้วกันนะ โอเคครับ โอเคครับ แล้วเราก็เอาเข้าไปใส่นะครับ ตามตำแหน่ง เอเซ่เล่นได้ไหมเนี่ย เอาเอเซ่เล่นได้เว้ย โอเคครับ อันนี้ก็คือสามตัวนะหนึ่งประเทศ เราต้องการทั้งหมดหกประเทศนะครับ ใน quest นี้นะหกประเทศนะครับ เราก็ไปดูประเทศอื่นนะครับ ที่ นักเตะที่มันจะเยอะๆก็มีพวกบราซิล สเปน อังกฤษ ฝรั่งเศสนะครับ โอเค ประเทศอย่างริชาริสันอย่างนี้นะครับ อ่า นี่นะครับ แล้วก็กาเลโน่นะครับ บราซิลก็สามตัวนะครับ โอเค ผมไม่แน่ใจว่ามันจำกัดลีกไหม อ่า โอเค ไม่จำกัด อ่า ลีกเดียวกันหลายๆตัวได้นะครับ โอเคครับ เราก็ใส่ไปนะครับ แบบนี้นะครับทุกคน อ่า ตัวประเทศละสามตัวนะครับ อ่า ความยากมันจะค่อยๆไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าทุกคนทำไปเรื่อยๆ มันก็จะ เห็นนะครับผม โอเค อันนี้ผมใส่ อ่า ซี บี จี เค นะครับ แล้วก็ แอล บี ก็ได้ครับ มันไม่จำ ถ้าสมมติว่ามันใช้เคมีไม่เยอะ อย่างอันเนี้ยผมคิดว่าใช้เคมีไม่เยอะนะครับ ใช้แค่สิบแปดนะ เราก็พยายามทำให้มันถึงสิบแปดก็พอนะครับ ไม่ต้องไปแบบว่า ไม่ต้องไปทำเยอะนะครับ โอเค ทีนี้ทุกคนจะเห็นนะครับ ตอนนี้เรามีบราซิลแล้ว เรามีฝรั่งเศส เรามี อ่า เรามีฝรั่งเศส แล้วเราก็มี บราซิล ฝรั่งเศส อังกฤษนะครับ สามประเทศ โอ้ มึนนะครับผม โอเค แต่ว่าเงื่อนไขเนี่ยมันบอกว่า country หรือ region ก็คือประเทศเนี่ยต้องเป็นหกเป๊ะๆนะครับ ในสิบเอ็ดตัวนี้ เท่า เท่ากับว่าสาม สามประเทศเนี้ย เราเอามาไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่ามันต้องการหก ตอนนี้เรามีสาม เราเหลืออีกสามช่องนะครับ ช่อง เอส ที อาร์ เอ็ม แล้วก็ ซี บี นะครับ เท่า เท่ากับว่าสามช่องเนี้ย เราจะต้องเอาเฉพาะตัวที่มันเป็นต่างประเทศนะครับ ที่ไม่ใช่ฝรั่งเศส อังกฤษ หรือว่า บราซิลนะครับ เราหาก่อนนะครับ โอเคครับ อ่าผมใส่นี่ไป ประเทศอะไรก็ไม่รู้นะครับ อาร์ เอ็ม ก็ประเทศแปลกๆนะครับ อ่ะผู้หญิงปึ๊บไป แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ อ่ะใส่ฝรั่งเศส เอ้ยเยอรมัน นี่ครับ เรียบร้อยครับทุกคน เงื่อนไขมันก็จะครบนะครับ คือหนึ่งข้อแรกนะครับ ด้านขวาทุกคนดูด้านขวาไว้นะครับ หกประเทศในสิบเอ็ดตัวจริง เท่ากับว่าเรามีเยอรมัน บราซิล อังกฤษ ฝรั่งเศส อ่า เซอร์เบีย แล้วก็โปแลนด์นะครับ เท่ากับหกนะครับผม exactly เนี่ยคือหกนะครับ ห้ามขาดห้ามเกิน ต้องมีเท่านี้เท่านั้นนะครับ แล้วก็เงื่อนไขที่บอกว่าถ้ามาจากประเทศเดียวกันห้ามเกินสามตัว เราก็ไม่เกินนะครับ แค่ประเทศละสามนะครับ ประเทศหลักๆ อ่า มาจากสโมสรเดียวกันไม่เกินสาม ซึ่งเราก็ไม่เกินอยู่แล้วนะครับ ที่เหลือก็เคม อ่า เจ็ดสิบห้า เรตติ้งนะครับ เราก็ผ่านชิวๆนะครับ เราแปดสิบ แล้วก็เคมีเนี่ยเรายี่สิบนะครับ มันเอาแค่สิบแปด พอเราใส่ครบสิบเอ็ดตัวมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ กด submit นะครับ submit เนี่ยนักเตะพวกนี้ที่เราใส่เข้าไปอ่ะ จะถูกเอาไปแลกหมดเลยนะครับ ทุกคนหายไปจากเราแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นใช้เฉพาะตัวที่เราไม่ใช้เท่านั้นนะครับ เราก็จะได้แพ็คมาทุกคน มาแล้วเดี๋ยวเปิดแพ็คกันเลยนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันจะได้เรื่องได้ราวไหมนะครับไป test ดวงช่วงเช้ากันนะครับ ผู้ชายบาโลเตลลี่ปะวะหัวหลิมหลิม เอส ที นะครับ อ่า ใครวะเนี่ย ลีกฮอลแลนด์นะครับ น่าจะเป็นเดยองปะอ่า เดยองนะครับผม ซึ่งไอ้แพ็คพวกนี้นะครับ จริงๆแพ็คดีๆอะ ใน quest เนี้ยผมทำไปหมดแล้วนะครับ มันก็จะได้แพ็คที่มันลดหลั่นลงมานะครับ ในเรื่องของความ ความที่จะได้นักเตะดีหรือไม่ดีเนี่ย มันก็จะ drop ลงมาเรื่อยๆนะครับ ซึ่ง อ่า เดี๋ยวนะ โอเคครับ เก็บไปนะครับ ซึ่งข้อดีของมันอีกข้อนึงเนี่ยคือ เราพอเราทำ quest มาได้แล้วใช่ไหมครับ ถ้าเราทำครบเนี่ย เราจะได้รางวัลอีกนะครับผมทุกคน ซึ่ง อ่า รางวัลของมันเนี่ย จะเป็น Rare Mega Pack นะครับ Rare Mega Pack เนี่ย มันคล้ายๆ Rare Player Pack นะครับ และสิ่งที่เรามองคือ Rare Player Pack ห้าสิบ เค ใช่ไหม แต่ Rare Mega Pack อ่ะ คือเหมือนเป็น Rare Player Pack แต่ว่าผู้เล่นน้อยกว่า ใส่พวก อ่า เคมี ใส่พวกสนาม ใส่พวกอะไรเข้ามาด้วยนะครับ ทำให้จำนวน player มันน้อยลง แต่ว่ามันก็ยังมีที่ดีๆนะครับ แล้วก็ rate ออกเนี่ยมันค่อนข้างโอเคอยู่นะครับสำหรับ Rare Mega Pack เป็น เป็นแพ็คที่ถ้าสมมติว่าซื้อในร้านค้าเนี่ยประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน นะครับ ซึ่งผมมองว่ามันก็เป็นอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจจะทำให้ครบนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะไปทำให้ครบนะครับ หลังจากนี้ก็ คิดว่าทุกคนน่าจะเคลียร์นะครับสำหรับแพ็คไหนที่ควรจะทำนะครับ SBC ส่วนอื่นๆเนี่ยผมคิดว่าเดี๋ยวรอเดี๋ยวผมจะทำอ่า Google Sheet ขึ้นมานะครับ ให้ทุกคนเข้ามาดูนะครับว่าตอนนี้ที่น่าทำเนี่ยมีแพ็คไหนบ้างนะครับ ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ ส่วนแพ็คอัปเกรดเนี่ยเราจะทำหรือไม่ทำก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับการความเสี่ยงของแต่ละคนนะครับ แล้วก็พวก Player of the Month นะครับ ที่เป็นพวกตัวดังๆ อย่างเช่น ฮาแลนด์หรือว่าตัวแพงๆ หลัก เก้าแสนหลักล้านหนึ่งเนี่ยผมไม่แนะนำนะครับ ยกเว้นนะครับจะเป็นพวกเอ็มบัปเป้ที่เราคิดว่าเราจะไม่สามารถเก็บเงินซื้อมันพอได้นะครับ แต่ว่าถ้ามันมาเป็น Player of the Month เนี่ยมันก็จะแพงนะครับ แต่ว่าเราสามารถเอานักเตะ rate สูงๆ มาย่อยไปเรื่อยๆได้นะครับ มันมีเวลาประมาณ หนึ่ง เดือนนะครับ เรามีเวลาเก็บนักเตะทั้งหมด สี่ อาทิตย์นะครับ ผมคิดว่าถ้าเป็นตัวที่มันโกงอย่างบัปเป้อย่างเงี้ย ก็มีสิทธิ์ที่จะต้องตะลุยทำนะครับ บากหน้าทำนะครับ ไม่ว่าเราจะใช้งบเยอะหรืองบน้อยก็ตามนะครับ แต่ถ้าได้มันมาในช่วงต้นเกมเนี่ย ผมบอกเลยว่าปีศาจนะครับ แล้วก็มีข่าวว่าเป้น่าจะได้ด้วยนะครับ Player of the Month เดือนนี้ของลาลิก้านะครับผม ยิงไป ห้า ประตูนะครับสำหรับเดือนนี้ของพี่เป้นะครับ โอเค วันนี้ก็ฝากเพื่อนๆไว้ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่มีคำถามนะครับเอ่อคอมเมนต์คำถามไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะเข้ามาตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเอาของดีๆ เอา Google Sheet ดีๆ มาฝากกันอีกนะครับ ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า